สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองรวบชาวอิหร่าน สมาชิกแก๊งหลอกดูดธนบัตร เล็งเหยื่อนักท่องเที่ยวต่างชาติทำทีขอดูธนบัตรก่อนใช้เล่ห์กลลักทรัพย์ สืบเนื่องจากมีผู้เสียหายชาวจีนเข้าแจ้งความร้องทุกข์ที่สน.ห้วยขวางว่าขณะที่ตนเองกำลังรอขึ้นรถไฟฟ้า ที่สถานี MRT พระราม 9 ได้ถูกชายลักษณะคล้ายชาวตะวันออกกลางเข้ามาชักชวนพูดคุยว่าอยากไปเที่ยวประเทศจีนและได้ขอดูธนบัตรหยวน เนื่องจากไม่เคยเห็นผู้เสียหายจึงหลงเชื่อ และหยิบกระเป๋าเงินออกมาและดึงธนบัตรเงินหยวนออกมาให้ผู้ก่อเหตุดู ขณะนั้นผู้ก่อเหตุทำทีพูดคุยเบี่ยงเบนความสนใจ จากนั้นผู้เสียหายรู้สึกว่ามีคนเดินผ่านมาด้านหลังใกล้ๆ เมื่อผู้ก่อเหตุส่งธนบัตรเงินหยวนคืนให้และเดินจากไปผู้เสียหายพบว่ากระเป๋าเงินของตนเองได้หายไปแล้ว ภายในมีเงินสดสกุลบาทและสกุลหยวนรวมประมาณ 30,000 บาท ผู้เสียหายจึงได้เดินทางเข้าแจ้งความที่สน.ห้วยขวางเพื่อดำเนินคดีกับผู้กระทำผิด จากกรณีกล่าวข้างต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ลงพื้นที่ทำการสืบสวนตรวจสอบภาพจากวงจรปิด พบพยานหลักฐานผู้ก่อเหตุได้ทำทีพูดคุยหลอกล่อขอดูธนบัตรเงินสกุลหยวนจากผู้เสียหายและพูดคุยเบี่ยงเบนความสนใจ จากนั้นได้มีชายลักษณะคล้ายชาวตะวันออกกลางอีกหนึ่งคน เดินผ่านมาใกล้ๆและใช้มือล้วงกระเป๋าเงินของผู้เสียหายจากนั้นจึงได้หลบหนี เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนจึงได้รวบรวมพยานหลักฐานส่งให้ พนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบ คดีจนสามารถออกหมายจับผู้ก่อเหตุได้ในที่สุด ขอขอบคุณภาพข่าวประชาสัมพันธ์สำนักงานตรวจคนเข้าเมือง